สวัสดีครับพี่น้อง นี่ครับ อันนี้คือแปลงผักครับ ปลูกผักสวนครัว นี่ครับในผักกาดถือมาจากดอยดอยตุงอะฮะโทษที เอ่อดอยมงดอยมง ภูเขาชาวมงเอามาให้ครับผักกาดเขียว นี่ครับ ผักไห่ฟรีครับนี่ กับเอ่อ ผักแมว ผักแมวเสียมาปลูกครับพี่น้องเสียมาปลูกเอ่อ เดี๋ยวคงว่า บ้านห้องมันจะปลูกได้บ่นะฮะเพราะว่า ปกติจะเกิดที่ตาม ทางเหนือหรือจังหวัดเลย หรือแบบเอ่อที่ เป็นจังหวัดที่เมืองหนาวอะฮะ แต่เฮาอีสานอยู่สกลนครมันอาจจะครับว่า บ้านเฮาสิปลูกได้บ่นะอีสานบ้านเฮาสิปลูกได้บ่ มาเบิ่งครับ ก็มาหลายลูกครับนี่มาหลายลูกประมาณ ปกติก็ขายลูกหนึ่งประมาณยี่สิบบาท หรือสิบบาทลูกละสิบบาท พอดีเมามา ตกลูกหนึ่งบ่เกินห้าบาท เนี่ย มาเบิ่งครับว่า ฟักแมวหรือมะละหวานนี่บ้านเฮาสิปลูกได้บ่ วิธีปลูกก็บ่ยากครับเขาบอกว่า ให้เอาทางนี้ลงว่างไว้ซิครับพี่น้อง ว่างไว้ซิ นี่ ว่างไว้ซิว่าซั่น เฮาก็มาเบิ่งว่ามันจะเป็นจังได นี่ครับเฮาก็ว่างไว้ซื่อนี่ล่ะบ่ไปเฮ็ดหยังบ่ได้ขุดบ่ได้หยังก็ว่างไว้ซื่อ ตามที่เขาบอกครับ บ่ต้องถมว่าซั่น ให้ว่างไว้ซื่อแบบนี้ แล้วก็วางไว้ซื่อๆแบบนี้ นะเฮาก็วางไว้ซื่อๆแบบนี้ เฮาก็บ่เบิ่งว่า มันจะเป็นแบบใดเด้อครับ เขาว่าบ่ต้องกลบดิน ไม่ต้องกลบดินเราก็วางไว้ซื่อๆแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาเบิ่งครับว่า หลังจากนี้มาเบิ่งว่ามันจะเกิดบ่นะครับจับตาเบิ่งแล้วก็ ตัวนี้ผักกาดเขียวนี่ มากินครับ มันกรอบ มันกรอบแล้วก็ เอ่อ เป็นจังไดล่ะคล้ายๆเป็นยานะครับพี่น้อง เพราะว่าคนคนมงเขาว่าเขามากินผักตัวนี้หลาย แล้วก็เขาบอกว่าบ่มีขายว่าซั่น หมายถึงว่า ผักพื้นบ้านครับบ่เขามีขาย ก็มีก็มีแต่ไอ้อยู่ในในซอง ที่พวก ในทุกเพจขายนะครับ ก็คือตัวนั้นมันเป็นไอ้แต่งพันธุกรรมแล้วหมายถึงว่า บ่สามารถเก็บเมล็ดพันธุ์ต่อได้ครับแต่ตรงนี้คือ มันสามารถเก็บได้ยันโจกยันหลาน บ่ต้องไปซื้อ แล้วซื้ออีกครับ นี่ฮะ มันเสือปลูกสิลองเบิ่ง ถ้าไปต้องการเมล็ดพันธุ์บอกได้ครับมีอยู่ เดี๋ยวแบ่งให้ครับ ฝากเบอร์โทรไว้แล้วก็เดี๋ยว ส่งทาง ไปรษณีย์ให้แจกฟรีครับ แจกฟรี นั่นละตอนนี้ก็มาเบิ่งก่อนว่า เขาจะเป็นยังไงนะครับว่ามันสิ งามบ่ นี่บ่หลายครับนี่แค่หยิบมือเดียวนี่ ก็เหลือเฟือแล้วพี่น้อง นี่ มาถาเบิ่งครับอีกบ่กี่มือมาถาเบิ่งว่า มันสิงามส่ำใด อ่ะ เหลือหลายครับเดี๋ยวจะมาให้นี่ฮะ แค่นี้พอเหลือกินเหลือใส่ แล้วก็สามารถเก็บบรรพันต่อได้อีกหลายๆสิบปี ชั่วอายุคน นี่ ซ้ำนี่ก็กองได้เลยแหละครับนี่ อย่าวางอย่าวางหนาครับอย่าวางหนาเอาแค่บางๆกับพ่อ อ่ะต่อมาก็คือ หอมครับหอม เป็นอาหารอาหารหลัก ทุกครัวเรือนตรงมีอาหารทุกมื้อตรงมีต้นหอม และกระเทียม ทุกคนก็ต้องมี เป็นผักพื้นบ้านครับผักไก่ผักเคลื่อนว่า ขาดบ่ได้ครับกระเทียมต้นหอมนี่ กินอาหารทุกมื้อตรงมีฉะนั้นเราต้องปลูกครับ ปลูกจะไหนตีปลูกแบบนี้ครับ นี่ ยัดลงไป นี่ยัดลงไป ยัดลงไปแบบนี้นี่ฮะ เขาก็ให้เป็นห่างประมาณฟุตนี่นะฮะสลับกันเอา เอ่อเขาก็ ปลูกกับจักนี่ฮะ เพราะว่าปลูกหอมช่วงนี้สิดีครับเพราะว่า มันเป็นหนาปลายฝนต้นหนาว บ่ต้องรดน้ำแล้วก็ ผักก็สิงามเขาก็เป็นระยะไว้ครับ ผักแมวนี่ที่ปลูกอันนี้ก็คือหมายถึงว่า เวลามันออกรากออกต้นแล้วก็คือสิย้ายครับพี่น้อง ย้ายออกไปอีกหม่องนึง ย้ายไปอีกเอ่อที่ที่นึง สำคัญคือต้องให้มีลมนะครับให้อยู่ใกล้ต้นไม้ได้หลาย มันบ่มักแดดตัวนี้ผักตัวนี้บ่มักแดด แต่ว่าเขาปลูกอยู่แดด เพราะว่าแดดช่วงนี้บ่เป็นหยังเพราะเป็นแดดหน้าหนาวบ่เป็นหน้าบ่เป็นหน้าฝนหน้าแล้ง เขาสามารถ ว่างได้ เดี๋ยวจะเอาสแลนมาคุ้มไว้อยู่ครับเอาสแลนมาคุ้มไว้อยู่ เพราะมันห่อนหลาย นี่ครับก็ เขาก็ เว้นไว้ครับ นี่ต้นหอมก็สิปลูกบ่หลายครับเอาแค่พอกิน พอสิปลูกสลับกันเอา สิปลูกเอ่อ สิปลูกสลับ สลับผักน้ำอื่นน้ำ แล้วก็มี อ่ามีผักชีเดี๋ยวให้เบิ่งผักชีผักชี นี่ครับ ผักชี ผักชีลาว เฮาก็หว่านไปเลยครับพี่น้อง บ่ซีเรียสแปลงเดียวกันนี่ละ นี่ผักชี ซื้อมาซองสิบบาทยี่สิบบาท นี่หวานเลย นี่ หวานไป เกิดน้ำกันนะครับพี่น้องแปลงเดียวนี่ แปลงเดียวมี มีผักกินหลายอย่างผักชีลาว ผักกาด ต้นหอม อันนี้ อันนี้อย่างหนึ่งครับ เอาไว้ที่หลังตัวนี้ไว้ที่หลัง ตัวนี้ไว้ที่หลัง นี่ครับผักแมวเขาก็วางไว้เยอะซื้อ เอามาหลายโลอยู่ครับวางไว้ซื้อๆนี่แหละ เขาก็ วางไว้ ถ้ามันออก ถ้ามันออกหากแล้วเขาก็จังมา ใหญ่ครับจังมาใหญ่ออก ตัวนี้คือเป็นแปลง แปลงเพาะกล้าก็ว่าได้ตัวนี้ ขึ้นแปลงเพาะ อันนี้คือ อันนี้คือต้นหอม หอมแดง ปลูกบ่ครึ่งเดือนก็ได้กินแล้วครับพี่น้องบ่ถึงเดือนก็ได้กินแล้ว คือเขาทำงาน เขาทำงานเดือนหนึ่ง จังได้เงินเนาะ แต่เขาปลูกผักเดือนหนึ่งเขาก็ได้กินครับ นี่ บ่มีเสียงพร้อมได้กินแน่ๆนี่ครับ บ่ยากครับพี่น้องแค่ อาหารใส่ปากเจ้าของนี่บ่ยากครับ บ่ยากซ้ำไป เอ่อ บ่ยากซ้ำไปเรียน ไปสอบ กลัวจะเฮ็ดงานใช้เวลาเป็นสิบสิบปี ตัวนี้บ่ต้องครับปลูกปุ๊บได้กินปั๊บโลดนี่ บ่ยากจักเม็ด นี่ครับหอมแดง แนะนำครับอยากให้ ช่วงนี้เศรษฐกิจแบบนี้นะฮะ มีรัฐบาลแบบนี้ การเมืองแบบนี้ ปีหน้าเผาจริงครับปีนี้เผาหลอก รับรองว่า ตราบใดยังมีบุญไหวอยู่ปานนี้เศรษฐกิจรับรองบ่มีฟื้นครับ การเมืองแบบนี้ ทุกคน โรงงานปิดชีวิตเปลี่ยนครับ ฉะนั้นช่วงนี้เวลานี้ก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้ครับ เพราะว่า ปีหน้าหนักกว่านี้ครับพี่น้องหนักกว่านี้แท้ๆฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมใจมาสั่ง แหล่งอาหารไว้ครับ มาสั่งแหล่งอาหารไว้ก็เจ้าของกินเอง บ่ต้อง บ่ต้องมือลากมากก็ได้เพียงแต่ว่าเรามาเฮ็ด เฮ็ดไว้นะครับเฮ็ด มาเตรียมพร้อมไว้เลย สำหรับผู้ใดมีทีนะครับ ผมเชื่อว่าลูกอีสานบ้านเฮานี่มีที่แทบทุกคนครับ มันสิที่แบบได้ทันละ ส่วนมากก็เป็นที่หน้าหลาย แต่ว่าเฮาก็ เออบ่ยากเนาะครับเนาะบางคนก็ว่ามาบ่ได้เพราะว่า ยังเป็นหนี้เป็นสินอยู่ ยังเป็นหนี้เป็นสินอยู่มาอยู่บ้านแล้วจะเอาหยังส่งเขา ทั้งค่ารถค่าบ้าน ตัวส่งลูกเรียน เข้าใจอยู่ครับตรงนั้น แต่ว่าเฮาก็ ลองพิจารณาเบิ่งครับ ถ้าผมย้อนได้นะย้อนอดีตได้ ผมสิให้ลูกเรียนแค่จบป หกก็พอ ปริญญาบ่ต้องการครับปริญญามีประโยชน์เลยซุมื้อนี้ แต่บ่มีความหมายเลยอย่างมากก็ไปเป็นมนุษย์เงินเดือน ไปทำงาน เงินเดือน คือเฮียนเฮียนกว่าจะจบได้ก็ใช้เวลาเป็น สิบกว่าปียี่สิบปีเนาะ กว่าจะเฮ็ดงานได้ เฮ็ดงานได้ก็ สุดท้ายก็มาซื้ออาหารใส่ปากเจ้าของคือเก่า ฉะนั้นก็คือ ถ้าเป็นไปได้ก็คือเอาเฮียนแค่พออ่านออกเขียนได้แล้วก็ไม่เกษตรครับพี่น้องนี่ เงินทองบ่ต้องหวังหยังมากมายดอก ก็จริงอยู่เฮียนสูงก็ได้เงินเดือนสูงก็จริงอยู่แต่ว่า สุดท้าย เงินมันก็บ่บ่ใช่ว่าสิเฮ็ดให้คนมีความสุขตลอดไป เอ่อ ผมยกตัวอย่าง ครอบครัวผมนี่แหละฮะผมก็ส่งลูกเรียน เบิดเงินก็บ่น้อย เป็นแสน สุดท้าย วิชาเรียนมาแทบบ่ได้ใช้เลยครับ มันใส่ความสามารถของเจ้าของเอง มันมักทางใดก็ไปทางนั้น ที่เรียนมานี่ใบปริญญาเลยยังก็แล้วแต่นี่บ่ได้ใช้เลยครับ ซุมื้อก็บ่ได้เป็นมนุษย์เงินเดือน ทำงานอิสระส่วนตัวเจ้าของ ลูกหลานบางคนก็ได้ปริญญามาอย่างมากก็ส่วนมากก็เป็น เอ่อ มนุษย์เงินเดือนนั่นแหละครับ ว่าง่ายๆมนุษย์เงินเดือนแหละก็หนึ่งก็หลายหลายหมื่นอยู่ดอก แต่สุดท้ายก็ สุดท้ายก็เครียดกับการกับงาน เงินเดือนสูงหลายปานใดก็แฮงเครียดครับ เพราะความรับผิดชอบมันสูง คือผมนั่นแหละยุ่งเทพผมเคยลงกึ่ง ผมก็มีลูกน้อง มีบริวารมีงานการ เงินก็ได้หลายอยู่ สุดท้ายก็เครียดครับพี่น้อง เครียดนำเงินนั่นแหละกับ งานนั่นแหละ ก็เลยตัดสินใจออกมา มาอยู่บ้าน ตอนนี้ปีที่สาม ก็คือเห็นนี่ครับจากที่หน้าโล่งๆบ่มีหยัง มาถมมาสร้าง ขายเครื่องไม้เครื่องมือมาลงทุนก่อนหนึ่ง จากมันมาฮอดมื้อนี้ก็สามปี ก็เลยมาบทสรุปของตัวเองว่า อยู่บ้านเฮาดีที่สุด บั้นปลายชีวิต เนี่ยคืออากาศดีอาหารดีเฮาปลูกเองกินเอง อาหารดี ปลอดภัยปลอดสาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมไปเหนือมาบางหันผมบอกได้เลยว่าผมแทบบ่อยากกินผักตลาดเลยฮะ เขาว่าบ่ฉีดบ่ได้บ่ฆ่าหญ้าบ่ได้ ผักบ่งาม บ่ฆ่าหญ้าบ่ได้ต้นไม้บ่โต ข้าวโพดบ่ใหญ่ แล้วก็ผมก็ถามเขาว่าผักที่ปลูกอยู่ตอนนี้เจ้าของกินบ่เขาบ่กิน เขาบ่กินครับ เขาเฮ็ดขายเฮ็ดกินอีกเฮ็ดกินคืออีกแปลงต่างหากแปลงที่ไม่เคยกิน ที่เขาขายแปลงง่ายๆเนี่ยเขาบ่กินครับ เขาบอกเลยว่าเขาบ่กิน เขาฉีดยาเหมือนอีกสามมื้อขายล่ะ เขาหูอันตรายเขาหูครับอันตรายเขาหูแต่ว่าเขาบ่สามารถเลี้ยงได้เพราะว่าผู้บริโภคนี่ มัก มักผักงามๆถามเจ้าของบางคนถามเจ้าของมันก็ได้ครับว่า ระหว่างผัก เอ่อมีแมลงเจาะนี่กับใบงามๆนี่ หมู่เจ้ากินอันใดเลือกซื้ออันใด ส่วนมากก็ซื้ออันงามๆครับไอ้มีหนอนบ่เอา นั่นแหละฮะ คือที่มาของ ที่ผม เอามาเฮ็ดเกษตรกินเองปลูกผักกินเอง นี่คือมะละหวานนี่ผมมากิน ยุ่งเทพจานหนึ่งห้าสิบบาทได้น้อยเดียว กำหนึ่งห้าสิบบาท ได้น้อยเดียว ผมก็เลยสิมาปลูกเองปลูกเองกินเอง ผักกงผักกาดผักกะลงกะลำนี่ปลูกเอง โดยไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าไม่ใช้ยาฆ่าแมลงไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีแม้แต่อย่างแม้แต่ บาทเดียวจะไม่ซื้อแม้แต่บาทเดียวมาเบิ่งครับติดตามตอนต่อไปว่า มันจะได้ผลซ้ำใด อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เอาไว้ไปว่ามันก็ยาวเลยแบบที่นี้ นี่นะครับ คุยกันแบบบานๆเนาะแลกเปลี่ยนความเห็นกันอันนี้บทถือกะ ติติงกันนะครับ ก็ ก็เป็นความรู้สึกส่วนตัวเนาะครับ ไผสิว่านี่ก็ก็น้อมรับความคิดเห็นครับเพราะว่า อันนี้ก็เป็นแบบประสบการณ์ของเจ้าของชีวิตเจ้าของเอง มักแบบนี้ก็เฮ็ดแบบนี้ อ่ะนี่ครับกะสิเจ้าน้อยก็จะหดน้ำแล้วก็สิจบเลยเพราะว่านี่มันชุ่มชื้นอยู่แล้วครับ มันนั่นอยู่แล้วเพราะว่าผักพวกนี้เขาว่ามักน้ำ เขาก็ พอให้มัน พอให้มันชะโลมซื่อๆแล้วก็แล้วแล้วก็จะเอาฟาง แล้วก็จะเฟี้ยงมาปกคลุมไว้จังน้อย แล้วก็มาเบิ่งบัดนี้ครับบ่เกินเดือน นี่ฮะเอ่อคลิปนี้บันทึกไว้ บ่เกินเดือนครับเดี๋ยวเบิ่งครับว่า มันจะเป็นยังไงคือที่คิดไว้บ่นะครับ นี่ฮะมีผักผักหลากหลายชนิด อ่ะโอเคครับก็จบคลิปแค่นี้ครับสำหรับปลูกผักสวนครัว เพื่อปากเพื่อท้องของเจ้าของ บ่ยากครับปลูกเทื่อเดียว ใส่เวลาเพิ่งชั่วโมง แป๊บเดียวแล้วล่ะนี่ เสร็จแล้วก็ทาเก็บเกี่ยวมาดูแลบำรุงเบื้องนั้นเบื้องนี้มันแน่ อ่ะโอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับ นี่ครับเมนูมันนี่ก็คือ ป่นกบ กับ อ่าโอเคครับหลังจากปลูกผักแล้วก็อาหารเช้ามันนี่ก็คือ นี่ครับ ป่นกบ เนาะ ข้าวสวยธัญพืช
ข้าวสวยธัญพืช <laughs> สมุน
เบื่อว่ะ
สมุนพืช
นี่คือป่นกบอันนี้คือมะระหวาน อันนี้คือผักกาดหอม แล้วก็ผักบุ้งลวก
บุ้งโมโลเฮยะ พัชยา
นี่ครับกินง่ายยุ่งง่ายครับพี่น้อง กินเท่าที่มี ป่นกบเลี้ยงเองกินเองครับนี่ฮะ กรอบครับ ผักก็ปลูกเอง กินเอง นี่
อืม อืมแซ่บเลย
ผักบุ้งนา
กรอบ
นี่ฮะ มาโลเฮยะ ที่กินมาพี่น้อง มันจะขายกับผักปังไหม เนี่ย ปลูกง่าย ใครเด็ดเมล็ดพันธุ์บอกด้วยครับมีหลายครับตัวนี้ พอเดี๋ยวมาแต่เหนือ
บ่ได้กิน
เนี่ย
ปลูกเที่ยเดียวกินตลอดชีพ ปลูกปลูกครั้งเดียว
กินผักให้เป็นยา
บ่ปลูกเที่ยเดียวบ่ต้องใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย กินได้ตลอดชีพ
ปุ๋ยไม่ต้อง ปุ๋ยงอกไม่ต้อง อันนี้คือ
ที่สำคัญ ปลูกเที่ยเดียว ที่เหลือเกิดเองเลย
ปลูกที่จะกินได้ต่อชีพ
ปลูกที่สำคัญคือว่าปลูกเที่ยเดียวนี่แหละ
อันนี้ต้นชายาใบชายา อันนี้ปลูกที่ครั้งเดียวเหมือนกัน ต้นชายาเนี่ยปลูกครั้งเดียว กินตลอดชีพเหมือนกัน
ผักบุ้งคือกัน ปลูกเที่ยเดียว กินได้ตลอด บ่ได้รดน้ำพร้อม
เนี่ยเราว่าบริปลูกด้วยครับเนี่ยมาจากเหนือ ก็ต้องปลูก เมื่อสักครู่ฮะ ถามเบื้องเดือนหนึ่งมันจะเป็นไหน
ปลูกยากยากบ้านเฮา
ต้องปลูกหนาหนาว
อากาศ อากาศมันบ่บ่เย็นมันก็เลยปลูกยาก บ่ได้จักเทื่อ
อ่ะโอเคครับแต่ประมาณนี้อาหารเช้าวันนี้ อาหารบ้านทุ่ง ปนกบ กับผัก ลวกนานาชนิดนะฮะ ใบชายา บวก แสบผักกระปน
เอา ละเมอหยังละเมอ
อ่ะ โอเคครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ